จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติภาค 2 ตรวจสอบบ้านเลขที่ 113/76 หมู่ที่ 9 ในตำบลห้วยใหญ่ หลังสืบทราบว่ามีแก๊งคนจีน เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามข้ามชาติ เข้าไปตรวจค้นและได้รับบาดเจ็บ 2 ราย ล่าสุดนะคะ สื่อประเทศจีนนำคลิปวงจรปิดที่ติดอยู่ภายในบ้านออกมาเผยแพร่และได้บอกว่ามีรถมาจอด 3 คัน ในคลิปเขียนว่าคนร้าย 11 คนนำรถ 3 คัน วิ่งไปทางหลังบ้าน คนจีนกำลังเดินเล่น เห็นคนปีนรั้ว จึงวิ่งเข้าไปในห้อง ก่อนตะโกนออกมาว่าทำอะไร จากนั้นมีคนร้ายวิ่งเข้ามาในห้อง คนจีนดังกล่าวจึงใช้อาวุธปืนยิงใส่ประตู โดยทางด้านของนายอนิรุทธคงทรัพย์ทนายส่วนตัวของนายจางหยางผู้ต้องหาได้เปิดเผยนะคะ ในเรื่องที่สื่อจีนเสนอคลิปในวันเกิดเหตุ ผู้ต้องหาไม่ทราบว่าเป็นตำรวจ คลิปที่สังคมเห็นอยู่ตอนนี้ มีชายฉกรรจ์วิ่งมาขณะที่เขายืนโทรศัพท์อยู่บริเวณสระว่ายน้ำ ชายฉกรรจ์วิ่ง มาชาร์จ เขาก็เลยไม่ทราบว่าเป็นตำรวจ ส่วนคลิปที่ออกไปนั้นทำให้เห็นการกระทำของตำรวจ ขอให้สังคมเป็นคนตัดสิน นอกจากนี้หมายค้นนะคะที่ตำรวจมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ย ตอนนี้ขออนุญาตหมายค้นขั้นตอนวิธีการให้ตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่ ส่วนมิสเตอร์จางหยางผู้ต้องหาศาลได้อนุญาตให้ประกันตัวแล้วนะคะ แต่เนื่องจากตำรวจทำการเพิกถอนวีซ่าจึงต้องถูกควบคุมต่อไป แนวทางการต่อสู้ตามกระบวนการกฎหมายผลจะออกมาเป็นอย่างไรนั้น ต้องขึ้นอยู่กับศาลเป็นผู้ตัดสินใครถูกใครผิด นายจางหยางผู้ต้องหาไม่ใช่แก๊งมาเฟีย ซึ่งนายจางหยางมาอยู่เมืองไทยแบบถูกต้องค่ะ
ไม่ทราบว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจเขาไม่ทราบ เนื่องจากว่าตามคลิปที่สังคมเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ
ครับ
มีชายฉกรรจ์วิ่งมาเขาขณะที่เขายืนอยู่หลังบ้านถูกไหมครับตามคลิปนะตามคลิปยืนอยู่เพื่อโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมอยู่ๆก็มีชายฉกรรจ์ปีนรั้วเข้ามาวิ่งมาหาเขา
อืม อืม
คือตามภาพเหมือนจะวิ่งมาชาร์จตัวเขาถูกไหมครับ
ครับ
เขาเลยไม่ทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเลยวิ่งเข้าไปในบ้าน
อืม
ฮะ
แล้วตำรวจเขาไม่ได้เข้ามาในประตูตามปกติทั่วไปเหรอฮะ
ตามคลิปไม่มีครับตามคลิปไม่ใช่ครับ
อา
ตามคลิปไม่ได้เข้าทางหน้าประตูครับ
เขาทำยังไงเข้ามาตอนนั้น
คือตามคลิปนะเข้ามาทางหลังบ้านทีนี้หลังบ้านนะวิธีการเข้ามาได้เนี่ยคือต้องปีนรั้วเข้ามา
อ๋อ
ต้องปีนรั้วเข้ามาครับ แล้วเข้ามาถึงปุ๊บ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้แสดงหมายถูกไหมฮะตามภาพไม่ได้แสดงหมายค้น
อืม
ไม่ใช่หมายค้นในการวิ่งชาร์จเข้ามาหาตัวเขาเขาก็ต้องตกใจเป็นธรรมดาถูกไหมครับ
เขาไม่ได้คิดว่าเป็นตำรวจเลย
ไม่ได้คิดว่าเป็นตำรวจครับ
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเขาแต่งตัว พนักงานตำรวจมาเนี่ยเขาก็โอเคตามนั้น
อืมอืม
แต่เมื่อคนที่วิ่งเข้ามาตามคลิปใส่เสื้อสีแดงบ้างดำบ้างเนี่ยเขาก็ไม่ทราบเป็นใคร
อืม
และข่าวประจวบเหมาะกับว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนจีนถูกไหมฮะเคยมีคนจีนถูกปล้นบ้างถูกเรียกค่าไถ่บ้างเขาก็กลัว
ครับ
และข่าวนะหูก็บอกว่าเขาเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่จะได้รับ เขาเรียกว่าจะถูกปล้นหรือว่าถูกอุ้มประมาณนี้แหละครับ
อ๋อเคยมีเขาเคยได้รับข้อมูลว่าเขาก็เป็นหนึ่งในที่ที่จะถูกอุ้ม
ใช่ครับใช่ฮะ
ทำให้เขากลัว
คือข่าวจากวงในของเพื่อนๆเขามาประมาณนี้แต่ว่าจะจริงเท็จประการใดมันก็ยังไม่แน่นอนนะครับ
อืม ตามคลิปที่ตำรวจทำมัน ในความคิดเรามันถือว่าเหมาะสมไหมฮะที่ตำรวจมาเข้า พฤติการอะไรแบบนี้ฮะ
อันนี้ผมอยากให้สังคมมองมากกว่านะครับ
ครับ
คือที่ญาติๆเขาส่งมาให้ดูเนี่ยเขาอยากให้สังคมมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไร คุณจางหยางเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ถูกไหมครับ
อืม
แต่เราจะชี้ชัดไม่ได้ว่าตำรวจผิดหรือใครผิดถูกไหมครับอยากให้สื่อหรือสังคมช่วยมองว่าใครเป็นคนผิด
อืม
ถูกไหมครับให้แบบนี้มากกว่าครับ
ทำไมตำรวจถึงอ้างว่ามาเพราะว่ามีหมายค้นมาเพราะว่าเขาแบบเป็น แก๊งอะไรหรือเปล่าฮะ
คือปกติเจ้าที่ตำรวจเขามีอำนาจตามกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมครับเช่นสงสัยว่าเข้าใจว่าเขามีสิทธิ์กระทำการได้ตามกฎหมายถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
เขามีสิทธิ์ออกหมายค้นหมายจับแล้วแต่เขาแล้วแต่สิทธิของเขาแต่ว่าขั้นตอนวิธีการเนี่ยมันก็ต้องถูกต้องด้วยถูกไหมครับ
อืม
เพราะบ้านเนี่ยถือว่าเป็นที่ระโหฐานของบุคคลถูกไหมครับ
ครับ
ทุกคนเมื่ออยู่บ้านตัวเองย่อมมีความปลอดภัยถูกไหมฮะ
อืม
ในเมื่อมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับบ้านตัวเองเนี่ยและคิดว่าตัวเองไม่ได้รับความปลอดภัยเนี่ย เขาก็อาจจะมีวิธีการออกมาซึ่งวิธีการพวกนั้นอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้
อืมแต่การที่ปีนกำแพงบ้านคนแล้วก็วิ่งเข้าไปกระชากนี้มันไม่เหมาะสมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ถูกไหมครับ คิดว่าประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อืม
ครับ
ส่วนตัวของผู้ต้องหาตอนนี้ได้รับการประกันอะไรอย่างไงไหมฮะ
ครับตอนนี้ก็ ทางทีมฝ่ายกฎหมายก็ได้ยื่นประกันตัวแล้วก็ศาลก็ได้อนุญาตให้ประกันตัวตามกฎหมายแต่เนื่องจากตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เพิกถอนวีซ่า ก็ต้องถูกควบคุมตัวอยู่ตามปกติเหมือนเดิมครับ
แนวทางเราจะสู้ต่อยังไงบ้างครับท่าน
ณตอนนี้ก็ตามกฎหมายเราก็ต้องสู้ตามกระบวนการนะครับแต่ว่า ผลจะออกมาแบบไหนก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับถูกไหมฮะต้องให้ศาลเป็นผู้ชี้ขาดว่า
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นเพราะอะไรใครผิดใครถูกอันนี้ผมต้องให้ศาลเป็นผู้วินิจฉัยครับ
ยืนยันว่าลูกความของเราไม่ใช่พวกแก๊งขบวนการอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
อ๋อเท่าที่ทราบไม่ใช่แน่นอนครับไม่ใช่แน่นอนครับคือปกติตอนนี้คุณจางหยางเนี่ยเขามีวีซ่าในเมืองไทยมี work permit ทุกอย่างเรียบร้อยครับ ไม่ได้อยู่โดยผิดกฎหมาย
อืม อืม
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
เราอยากขอความเป็นธรรมอะไรบ้างอย่างนี้
ณตอนนี้เราก็ได้ยื่นเรื่องมาแล้วครับหลายหน่วยงานอยู่ครับขอความเป็นธรรมครับ ครับ ขั้นตอนเข้าไปแล้วถูกไหมทีนี้เราต้องอุทธรณ์คำสั่งว่าคำสั่งเนี่ยเขาอุทธรณ์ว่าเนื่องจากว่าเหตุที่เขาเพิกถอนเพราะอะไรเพราะอะไรถูกไหมล่ะทีนี้ปกติเนี่ยตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเขาผิดจริงจริงศาลก็ไม่ประกันตัวจริงไหมล่ะอาจจะขังแล้วก็เนรเทศกลับเลยถูกไหมล่ะแต่ตอนนี้ขั้นตอนพวกนี้แต่ว่ามันต้องเป็นวิธีการนะคือตำรวจเขาก็มีสิทธิ์ทำถูกไหมเขามีอำนาจแต่เราก็มีสิทธิ์ที่ให้แก้ไขพวกนี้
ครับ วันนี้ศาลให้ประกันแล้ว
ประกันตั้งแต่เมื่อวานตอนค่ำแล้ว
ผมเมื่อวานตอนค่ำแล้วแต่ตอนนี้อยู่ตมสวนพลูอยู่
เมื่อวานตอนค่ำ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้รู้สึกว่าวันนี้เมื่อคืนเนี่ยตม.สุวรรณภูมิไม่มีที่ขังอ่ะเขาไปขังที่บางละมุงไปฝากขังไว้ที่นั่น
อ๋อบางละมุง
ที่นู่นไม่มีที่ขังไม่มีห้องขัง
บางละมุงเขามีที่กักเหรอครับ
มีห้องขังข้างล่าง เขาน่าจะฝากกันฝากขังเมื่อคืนพี่ก็ไปเยี่ยม ทางผู้ใหญ่เขาประสานหาพูดถึงว่า เรื่องพวกนี้มันต้องเกี่ยวข้องทั้งหมดคือตอนนี้มันมีประเด็นแบบที่เราคุยกันว่าพอคลิปพวกนี้มาปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ต้องมองอีกมุมแล้ว ตอนแรกเราจะมองอีกมุมหนึ่งถูกไหมล่ะเราจะมองอีกมุมหนึ่งที่ตอนนี้เพราะว่าคลิปพวกนี้ออกปุ๊บมันก็ต้องไปคุยประเด็นหนึ่งแล้วแหละ แต่ทีนี้ว่าตำรวจเขาก็มีอำนาจทำของเขานั่นแหละแต่ทางเราก็พยายามหาวิธีการว่าข้อเท็จจริงอ่ะที่เกิดขึ้นมันจริงไม่จริงถูกไหมแล้วก็ต้องให้ศาลเป็นคนวินิจฉัยอีกทีหนึ่งอย่างการประกันตัวเนี่ย ศาลก็วินิจฉัยแล้วว่าดูตามรูปการอะไรไม่น่าจะเป็นประมาณนี้ถูกไหมล่ะให้จำเลยก็ต่อสู้ไปได้อย่างเต็มที่ให้ประกันตัว
ตัว ปืนกระบอกเดียวนี่นะ
ใช่ตอนนี้ไป3-4 คนอยู่ไปออกหมายจับ3-4 คนอยู่
ทำไมปืนกระบอกเดียวเข้าหลายคน
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
ตามกฎหมายมันได้เหรอ?